ไปตรงนี้
เอาละฮะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชีเมอร์นะผมตะคูนะวันนี้จะมาโปรโมทช่องเพื่อนผมเองนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องทอล์กนะครับผมเฮ้ยขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าครับผม
อ่า
นี่ก็คือช่องของ i the ควยวีนะครับผม
เอ้ยทีวี
เออ อ๋อเออใช่ i the เอ วี นะครับผมโอเคฮะ
ทีวีทีวีทีวี
เออที วี ที วี ครับผมโอเค i the ทีวี
อืม
นะครับผมสะกดให้ถูกนะฮะ ใครหาไม่เจอผมให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมก็คือช่องที่ผมเคยโปรโมทไปแล้วนะฮะแต่ว่า สมัครใหม่นะครับผมก็ไม่ว่ากันนะก็กดติดตามด้วยใครกดก็ขอให้เป็นมะเร็งใต้นมนะผมใครทำไมใครเอ้ยอะไรกูเนี่ย ใครกดก็ขอให้ครัวยายผู้หญิงกดขอให้จิ้มหอม ผู้ชายกดก็ให้ครัวเหม็นผู้หญิงกดขอให้เป็นมะเร็งเต้านมถุย
เนี่ย
ไม่อย่าง
นี่กดเลย
เป็นอย่างนี้ไงโต๊ดความให้คนไม่กดกันเนี่ย เดี๋ยวผมก็ฝากกดกดด้วยนะครับผมกดกดไปเลยฮะกดติดตามไปนะผม คลิปนี้ครับแจกยี่สิบวอลนะ <laughs> ถึงห้าสิบติดตามแจกยี่สิบวอลนะผมแจกดีไหมไม่แจกดีกว่าจบไม่ถึงหรอกเนอะ
ห้าสิบเลย
ห้าสิบเอ้ยยี่สิบวอลพอช่วงนี้จนๆครับผมช่องเพื่อนผมนะครับผมก็ไปตามมาด้วยนะฮะ
คุณเติมไหมครับเดี๋ยวผมก็เลยคุณแม่คุณก็มาติดตามเซิร์ฟสิ
ไอ้ผมตอนนี้ก็เซิร์ฟก็เปิดปิดใหม่นะผมก็นี่ฮะตอนนี้นะผมโอเคเอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนตอนนี้จะไปตามท่านผู้ชมเลย
นี่ผมอยู่นี่นี่นี่สวัสดีครับ ฮัลโหล
นี่นะผมอยู่นี่นะไอ้กรนะผมตัวเหม็นนะโอเคครับผมก่อนครับฝากผลงานหนะครับ
ไม่มีอะไรไม่มีงานอะไรทำเลย
อ่ามึงไม่ชอบวุ้นเส้นเหรอครับไม่ฝากเลยอะ
มึงก็เงียบๆหน่อยก็ได้ครับ
วุ้นเส้น
โอ้ เดี๋ยวรู้กันทั้งประเทศ มึง
<laughs>
เดี๋ยวชีวิตมึงดับแน่
ไอ้กูกูกูไม่ได้ชอบไปเตยเย้ง เย้ผมคลิปนี้ก็ลาก่อนเพียงนี้ก่อนที่เมื่อกี้ยาวไปฝากเพียงฟันนี้นะผมโอเคนะพูดยากพูดเย็นจริงๆนะคลิปนี้ก็ลาก่อนนะผมคลิปนี้นะผมบอกไว้เลยไอ้กอนชอบวุ้นเส้นนะบอกกันเลยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอ้งเลย
กูชอบเตย
Ovuvuẹvuẹvuẹ, ugbem ugbem ọsa, gbem ọsa.